เนี่ย มหากาพย์น้ำปิ้แม่อิพิม คือ คน คนตั้ง status แม่งเก่งชิบหายคือมันมันจั่วหัวมาคนแม่งก็อยากอ่านแล้วอะ คือจั่วหัวมามันแบบว่าไปไหนไม่รอดแล้วอะต้องอ่านต่ออะ สวัสดีคุณพวีกรด้วยครับ ขอบคุณช็อกโกแลตปั่นสำหรับเดือนที่เจ็ดด้วยครับกินข้าวเย็นหรือยังกินแล้วฮะ โหนกระแสเลยพี่เขาไม่ออกโหนกระแสแล้วเหรอสรุป อ่าลองอ่านก่อนมาเกิดอะไรบ้าง ป้ากบเป็นเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าเจ้าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานโรงงานมีมาตรฐานแน่นอนมี จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และได้รับมาตรฐานจากกรมประมง มีคนติดต่อป้ากบมาว่าพิมรี่พายต้องการติดต่อด้วยแต่ป้ากบไม่สะดวก พิมรี่พายนัดป้ากบมาคุยที่กทมที่ร้านกาแฟ พิมรี่พายอยากทำแบรนด์น้ำปลาร้าขายยอด สามแสน ขวดต่อเดือน พิมรี่พายขอซื้อโรงงานป้ากบแต่ป้ากบไม่ขายเพราะเป็นโรงงานของต้นตระกูล ป้ากบจึงเสนอว่าจะสร้างโรงงานใหม่ให้พร้อมกับขอมาตรฐานรับรองและฮาลาล โดยจะผลิตให้พิมรี่พายคนเดียวเลย หลังจากนั้นก็มีการดีลงานขึ้นโดยป้ากบให้ลูกสาวเซ้งร้านที่ตลาดแล้วมาช่วยทำโรงงาน ป้ากบอัปเดตให้พิมรี่พายทราบตลอดว่าการดำเนินงานสร้างโรงงานอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว เงินลงทุนตั้งแต่การออกรถขนของวัตถุดิบทำปลาร้าดีลโรงงานอื่นมาเป็น partner ป้ากบออกเองทั้งหมดโดยยังไม่ได้เก็บเงินจากพิมรี่พายล็อตแรก ป้ากบส่งน้ำปลาร้าให้พิมรี่พาย สามหมื่น ขวดโดยยังไม่เก็บเงินเหมือนกัน จนกระทั่งเซลล์เริ่มมาเก็บเงินกับป้ากบ แต่ป้ากบยังเก็บเงินจากพิมรี่พายไม่ได้ ป้ากบบอกเซลล์ว่ายังเก็บเงินจากพิมรี่พายไม่ได้ถ้าเก็บได้จะรีบจ่ายให้ทันที อีเซลนางตัวดี ก็เลยเอาไปเล่าให้โรงงานอื่นฟัง โรงงานนั้นก็เอาไปเล่าต่อให้พิมรี่พายฟังอีกที พอพิมรี่พายรู้ก็โมโหก็เลยเทน้ำปลาร้าจากโรงงานป้ากบ ไม่เอาไม่จ่ายไม่ตอบเอ้า ได้ไงอ่ะ ก็ ก็ประกบบอกว่าพิมรี่พายยังไม่ได้จ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายแล้วเดี๋ยวจะรีบบอก แล้วพิมรี่พายรู้ว่าตัวเองไม่จ่ายแล้วก็ไม่จ่าย What the fuck ก็คือ ประกบพยายามติดต่อมาตลอดแต่ก็ไร้การตอบรับจนถูกฟ้องในที่สุด ฮะคือป้ากบจะติดต่อพิมรี่พายแต่ว่าพิมรี่พายไม่ตอบแล้วก็ถูกฟ้องด้วยเหรอ วัตถุดิบที่ป้ากบสต็อกไว้เพื่อผลิต ยอด สามแสน ขวดต่อเดือนก็เน่าเสียเพราะไม่รู้ว่า จะไปทำขายให้ใคร เอาจริงๆเป็นเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าเจ้าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเนี่ย ขายไม่ได้เหรอ สรุปแล้วป้ากบก็ผลิตส่งให้พิมรี่พายไป สามหมื่น ขวดโดยประมาณโดยติดฉลากที่ขวดเรียบร้อย พิมรี่พายเอาฉลากน้ำปลาร้าของป้ากบที่มีเลขจดแจ้งกับรับรองมาตรฐานต่างๆไปสวมให้น้ำปลาร้าโรงงานอื่นแล้วส่งให้ตัวเอง What? ป้ากบรู้เพราะน้ำปลาร้าของพิมรี่พายที่ส่งไปขายที่ลาวระเบิดและเต็มตู้คอนเทนเนอร์และมีคนโทรมาบอกป้ากบป้ากบก็เลยรู้ว่าโดนสวมฉลาก เพราะโรงงานอื่นที่ผลิตผลิตให้แค่น้ำปลาร้า แต่ว่าไม่ได้สวมฉลาก ในเมื่อเลิกผลิตกับป้ากบไปแล้วแสดงว่าของที่ทำออกมาขายตลาดมาเป็นล้านขวดก็คือโป๊ะใบ พี โอ สินค้ามีจริงแต่พิมรี่พายรับไปแค่ สามหมื่น ขวดและยังบอกอีกว่าของทั้งหมดอยู่ในโกดังแต่ก่อนหน้านั้นเมื่อป้ากบไม่ได้ส่งสินค้าให้และของที่เป็นฉลากของป้ากบทำให้อนุมานได้ว่าพิมรี่พายสวมฉลาก สินค้าของป้ากบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการสร้างโรงงานมีแต่สัญญาใจปากเปล่าด้วยความเชื่อใจและคอยอัปเดตให้พิมรี่พายตลอดว่าอยู่ขั้นตอนไหนแต่ด้วยช่องโหว่ของกฎหมายทำให้พิมรี่พายอ้างได้ว่าไม่มีสัญญาต่อกัน ป้ากบเริ่มโดนฟ้องจากที่ต่างๆเพราะไม่มีเงินจ่ายหนี้ทั้งหนี้ที่กู้มาทั้งในและนอกระบบและก็กำลังถูกยึดที่ดินรถทรัพย์สินอื่นๆคดีของป้ากบกับพิมรี่พายก็ใกล้จะขาดอายุความแล้วด้วยแต่ป้ากบไม่กล้าออกมาตั้งแต่แรกเพราะกลัวลูกหาบพิมรี่พาย สุดท้ายป้ากบจะโดนยึดทรัพย์หากป้ากบ ล้มซัพพลายเออร์ก็ล้มไปด้วยภาคอีสานพังแน่คนแถบอีสานเขารู้กันหมดว่าเกิดอะไรขึ้นกับป้ากบ แล้ว สามรูปนี้เกี่ยวอะไร ขออนุญาตค่ะคุณพิมพ์ตอนนี้เป็นอย่างไรครับปลาร้าโรงงานเราสร้างมาเพื่อผลิตให้คุณพิมพ์เจ้าเดียวลงทุนไปกู้มาสิบล้านตอนนี้โรงงานนั้นไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยตอนนี้เรายังต้องแบกดอกเบี้ยธนาคารเราผลิตให้คุณพิมพ์สามหมื่นขวดแต่ฉลาก ประกาศ ออกตลาดกว่าสองล้านชิ้น ใช้เอกสารเราส่งออกไปไต้หวันแต่ผลิตที่จ่าวิรัตเรารับรู้มาตลอดแต่เราก็ยอมติดต่อพี่โต้งก็เงียบเลยขอติดต่อคุณพิมพ์ค่ะ เตรียมลงบรรจุ คือ เอาตรงๆผมอ่านแล้วผมก็ยังงงว่าสรุปแล้วแม่ง สัญญาใจนี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็คืออ่านแล้วก็ มันรู้สึกตังหงิดตังหงิดอะเอาตรงๆคือในมุมผมนะ คือเป็น เป็นเจ้าของ โรงงานน้ำปลาร้าเจ้าใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน แต่ว่าทำสัญญาใจกันมัน ไม่รู้ดิ มันดู มันดูป้ากบแกแบบว่าไว้ใจคนมากเกินไปอ่ะในในมุมผม ส่วนพิมรี่พายก็ สวมฉลาก อันนั้นก็คือโดนเต็มๆ
คุณทรพแม่ค้าชื่อ ดังในออนไลน์ มีคนมาทวงเงินจริงไหม คำตอบก็คือ พิมพ์ไม่ได้เป็นหนี้เขา เขามาเสนอของ คุณภาพมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ไม่ผ่าน เรา ก็ไม่ทำ พิมรี่พายเป็นหนี้จริงไหม ลูกค้าจ๋า พิมทำแบรนด์ขนาดนี้พิมจะปล่อยให้ของที่มันไม่ได้คุณภาพออกสู่ตลาดได้อย่างไร
ประเด็นคือ เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในแถบอีสาน แต่ว่าไม่ได้คุณภาพอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณพิมรี่พายต้องการจะสื่อ หรือว่าจริงๆไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่ที่สุด
ทีนี้ลูกค้าก็จะสงสัยทุกท่านก็จะสงสัยว่า คุณทรพแม่ค้าชื่อดังในออนไลน์ มีคนมาทวงเงินจริงไหมคำตอบก็คือ พิมพ์ไม่ได้เป็นหนี้เขา เขามาเสนอของ คุณภาพมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ไม่ผ่าน เราก็ไม่ทำเท่านั้น
แต่ของกลางมันโดนทำลายไปแล้วไง
เท่านั้นเลย
อ๋อ
คำถามที่ทุกท่านถามกันว่าพิมรี่พายเป็นหนี้จริงไหมลูกค้าจ๋าพิมพ์ทำแบรนด์ขนาดนี้พิมพ์จะปล่อยให้ของที่มันไม่ได้คุณภาพออกสู่ตลาดได้อย่างไรพิมพ์ก็ไม่ปล่อย ถามว่า
คือคือเรื่องเนี้ยเอาตรงมันพูดยากนะ สมมุติว่าผม เออแม่งเป็นเรื่องที่น่าคิดนะ อ่ะสมมุติผมสั่งของมาจากจีน เพื่อที่จะเอามาขาย คือสั่งมาแบบราคาส่งอ่ะ แล้วเอามาขายราคาปลีก ก็คือเป็นพ่อค้าคนกลาง เพื่อทำกำไรนึกออกปะแต่ว่าสั่งมาแล้วแม่งสินค้าแม่งแย่เออคืออันนี้ก็คือแบบแม่งเราทำเราทำไงอ่ะก็คือเราก็ต้องเสียเงินฟรีเหรออันอันนี้คือสมมุติก่อนนะอ่ะแต่ว่าในกรณีเนี้ยคืออ่ะฝ่ายฝ่ายของคนที่ทำโรงงานปลาร้าเนี่ยเขาก็บอกว่าคือพิมรี่พายอ่ะเป็นคนไปติดต่อเอ่อมันก็เลยเหมือนว่าตอนเนี้ยทั้งสองฝั่งอ่ะมันมันพูดไม่เหมือนกันปะ คือฝ่าย โรงงานน้ำปลาร้าบอก พิมรี่พายเป็นคนขอติดต่อมาเองว่าอยากทำด้วย แล้ว เราก็ทำให้แล้ว แล้วพิมรี่พายไม่จ่ายตังค์ แต่ว่าทางพิมรี่พายก็บอกว่าอ้าวแต่ก็ ทำมาไม่ได้มาตรฐาน ส่วน ฝั่งป้าแกก็บอกว่าเอ้ยแต่ว่าเรามีใบรับรองนู่นนี่นั่นครบจะไม่ได้มาตรฐานได้ยังไง ก็คือ ผ่านมาตรฐานทุกอย่างที่มันต้องมีใบรับรองครบแต่ว่าไม่ผ่านมาตรฐานของตัว พิมรี่พายหรือเปล่า เข้าไปดูในโหนกระแสอ่ะเขาบอกว่าคนทำเขามาคุยหลายรอบเลยแล้วก็ปรับสูตรแล้วด้วย โอ้ อ่ะก็กลายเป็นว่าอันนี้มันเนี่ยมันพูดไม่ตรงกันแล้วเห็นป่ะคือฝั่งพิมรี่พายบอกว่าไม่ผ่าน คิว ซี แต่ว่าฝั่งเจ้าของโรงงานบอกว่า มาคุยกันหลายรอบแล้วก็ปรับสูตรแล้ว มันจะไม่ผ่าน คิว ซี ได้ยังไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ อ่าเราดูต่อ
มีหลักฐานไหม หลักฐานมีเยอะมาก แต่มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ หลักฐานที่มัน ต้องสู้กันในชั้นศาลก็ต้องให้ไปเปิดเผยกันในนั้น
อ่ะ อันนี้ฝั่งพิมรี่พายก็บอกก็มีหลักฐาน ติดต่อไปเองไปชิมเองกับมือก่อนสั่งผลิตน่าจะโดนทวงตังแล้วโกรธเทสัญญาเขาทิ้งเพราะเป็นสัญญาใจ อืม จากในโหนกระแสป้าแกบอกว่าตอนเช็คของให้ชิมแค่สองช้อนแต่ว่าพิมรี่พายชิมสี่ช้อนและพิมรี่พายบอกไม่ผ่าน <laughs> สองช้อนกับสี่ช้อน เออเหมือนสั่งข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่องชิมคำหนึ่งแล้วบอกว่าไม่เอาไม่จ่าย <laughs>
ตอนนี้ ก็จะให้ดูแค่นี้ ไม่ทำ ไปเอาสูตรใหม่มา ไม่ทำไปเอาสูตรใหม่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทำไปเอาสูตรใหม่มา ส่งของมา ไม่อร่อยไม่เหมือน มีกลิ่นอะไรไม่รู้ ไหนว่าทำได้ ไม่อร่อยไม่เหมือนมีกลิ่นอะไรไม่รู้ไหนว่าทำได้ ทุเรศมาก ไม่เอานะคะไม่เหมือน เสียหายมากเสียหายมาก จนถึงขนาดนี้ล็อตเนี้ย พิมพ์ก็ยังกองเอาไว้ในคลัง ไม่ออกสู่ตลาด พิมพ์ถามว่า ใครขาดทุน ใครขาดทุน
ให้ขาดทุน ก็เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าดิก็ คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยคุณจะขาดทุนได้ยังไงแต่เขาอะทำมาให้คุณแล้วสร้างโรงงานแล้วส่งของมาแล้ว <laughs> เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าขาดทุนดิ ถูกป่ะ อันนี้ผมว่าใจถูกป่ะ คือตัวพิมรี่พายเขายังไม่ได้เสียเงินอะไรให้ใครเลยเขาจะขาดทุนอะไร
ทีนี้ ก็มีบางท่านถามว่า ปล่อยให้ทวงได้ยังไง ก็พิมพ์ไม่ได้ติดหนี้เขา
ตะกี้เพิ่งบอกว่า มีของของเขาอยู่ในโรงงาน รับของมาแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินแล้วพอเขามาทวง ไม่ติดหนี้นะ ก็ของของเขาอยู่ในโรงงานของเราคุณเป็นคนพูดเอง พูดไม่ติดหนี้เขาได้ยังไงวะ อ้าวทำหน้าสงสัย ทำหน้าสงสัย พิมรี่พายสงสัยผมก็สงสัยตอนนี้ผมว่าคนดูก็สงสัยสรุปใครขาดทุนสรุปใครเป็นหนี้ใครสงสัยแล้วอันนี้สงสัยแล้ว What อ้าว กระพริบตากระพริบตา ยังไง
นี่ไง มีข้อความสั่งยกเลิก มีทีมงานสั่งยกเลิกเพราะมันไม่ได้มาตรฐานพิมพ์ให้ลูกค้ากินของที่มันไม่ตรงตามสเปคแบรนด์ของเราไม่ได้
คือถ้าสั่งยกเลิกไปแล้วนะสามหมื่นขวดไม่อยู่ในโรงงานของ พิมรี่พายได้ยังไง
ทีนี้ถามว่าทำไมน้ำปลาร้ายังอยู่ได้ล่ะ ก็ของมันมีมาตรฐานไงที่ยังขายอยู่ไง นี่ไง ทุกห้าง ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ในประเทศต่างประเทศ ของเรายังเป็นที่ชื่นชอบคุณลูกค้าอยู่ เพราะว่าเราจริงใจในการรักษาคุณภาพ
คือคือเท่าที่ผมเข้าใจอ่ะ จริงๆพิมรี่พายเขาขายน้ำปลาร้ามานานแล้วปะ เขาไม่ได้เพิ่งอยากจะมาทำ แต่เหมือนว่าคือ เขา ผลิตไม่ทันเหรอ ก็เลยไปคุยกับ ป้าเจ้าของโรงงาน เพื่อที่จะผลิตโรงงานเพิ่มเหรอ ใช่ปะ เรื่องของป้าเกิดปีหกสี่ อ๋อก็คือจริงๆมันมันเรื่องมาเกิดนานแล้วแต่มันเพิ่งมาแบบเพิ่งมาแดง ซัพพลายเออร์เขาก็แก้ให้ตามที่ต้องการแล้วไม่เฉลยแต่ก็ไม่เอาอยู่ดี เออ คือคือมันเหมือนว่า มันมันยุ่งเหยิงจัดๆเพราะว่าทางฝั่ง ป้าเจ้าของโรงงานแกก็พลาดตรงที่มันเป็นสัญญาใจแกไม่ได้ ทำสัญญาร่างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออมันคงจะมีแบบเจ้าอื่นเข้ามาด้วย คือมัน มันเรื่องราวมันแบบว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนจัดๆเลยเอาจริงๆเอาจริงๆคือ แต่ละฝ่ายก็ มีข้อผิดพลาดอะ แต่ว่าหลักๆก็ งง งงว่าสรุปแล้ว ขาดทุนใครขาดทุนหรือว่า ทำไมเขาถึงมาทวงเราเราไม่ได้เป็นหนี้เขาจะมาทวงได้ยังไง มีสัญญานะครับ ดูในโหนกระแส มี pre-order อยู่สั่งผลิตหนึ่งล้านขวด โอ้ มีสัญญาด้วยเหรอ ไม่คือไอสั่งผลิตอะน่าจะมีสัญญาแต่ว่าไอเรื่องแบบว่า สัญญาใจน่าจะเป็นพูดถึงเรื่องแบบการสร้างโรงงานเพิ่มอะไรเงี้ย ป้าแกบอกว่ามีสัญญามาให้เซ็น แต่ว่าในสัญญาบอกว่าถ้าส่งขาดไปกี่ขวดต่อวัน คิดค่าเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกเลยบอกว่ามันโหดเกินเลยไม่เซ็น อ๋อ ก็คือมีสัญญาแต่ว่าไม่ได้เซ็น มันก็คือไม่มีสัญญาดิถ้างั้นอะ แล้วประเด็นนี้ก็คือ ไปกู้หนี้นอกระบบด้วย อันนี้คือเป็นเรื่องที่ ก็ป้าแกก็พลาดอีก คือ คือเอาตามตรงนะ ถ้าสมมุติว่าในอย่างที่ต้นทางใน Facebook พูดมาเป็นเรื่องจริงว่าป้ากบแกเป็นเจ้าของน้ำ เป็นเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าเจ้าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานน่ะ คือถ้าเจ้าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานมันต้องใหญ่โคตรๆเลยนะเว้ย แกแบบ มันแกควรจะมี เครดิต มากพอที่แกจะไปกู้ธนาคารได้ไหม แกไม่น่า กู้หนี้นอกระบบเลย คืออันนี้คือแกพลาด แล้วก็ทำสัญญาใจกันเรื่องแบบว่าทำโรงงาน นี่เป็น เรียกว่าเป็นแบบว่าอุทาหรณ์เลย คือทำอะไรแบบว่าการใหญ่มันต้องมีสัญญาให้เรียบร้อยเลย ไม่งั้นก็คือแตกทีก็คือยับยับ เรื่องพวกนี้ต้องระวังครับ เกี่ยวกับพวกการทำธุรกิจแบบจำนวนมูลค่าเยอะๆ คนเรามัน คำพูดมัน ใช้ในศาลไม่ได้อะ มันก็ต้องมีแบบลายลักษณ์อักษรอะ คนอีสานเป็นคนง่ายๆครับ ชอบใช้สัญญาใจ อืม มาไม่ได้นะ จริงๆแล้ว ถือไว้เป็นอุทาหรณ์เลยฮะ คิดก่อนพวกคอมเมนต์ ส่งของเขาเขาบอกว่าทำได้แต่เอามาแล้วมีรสชาติไม่ดีถ้ามันเป็นรสชาติเค็มเหม็นมากจนไม่เป็นน้ำปลาร้ามาทานได้แล้วพวกคุณจะรับไหมจะยอมจ่ายเหรอแบบว่าสั่งของเข้ามาแล้วต้องยอมจ่ายสิ ซื้อของออนไลน์ได้ของมาไม่ตรงปกคุณเอาไหม อืมผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ที่ผมพูดก่อนเนี่ยที่มันน่าสนใจ คือบางครั้งอ่ะ มันพูดยากนะต่อให้จะบอกว่ามี ใบรับรองนู่นนี่นั่นมี คิว ซี แล้วแต่สมมุตินะถ้าถ้าถ้าเป็นมุมเราอ่ะ อันนี้คือผมไม่ได้จะบอกว่าในความเป็นจริงมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ ในกรณีนี้แต่แต่สมมุติเรา อ่ะสมมติสมมติตัวผมเป็นพิมรี่พายใช่ปะแล้วผมไปคุยกับป้าเจ้าของโรงงานย้ำอีกครั้งว่าอันนี้ผมไม่บอกว่ามันในความเป็นจริงมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะ แต่แต่ถ้าสมมุติผมเป็นตัวพิมรี่พายแล้วผมไปคุยกับเจ้าของโรงงาน เปลี่ยนสูตรนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายอ่ะได้ชิมได้ชิมสูตรที่เราบอกให้เปลี่ยนแล้วแล้วเขาทำมาให้แล้วเราลองชิมดูแล้วแบบเฮ้ยอร่อยเว้ยเนี่ยผลิตมาเลย ขออ่ะเดือนแรกสามแสนขวดเอามาก่อน ปรากฏว่าผลิตมาให้ แม่ง คือเละเทะจัดๆไม่ได้ ไม่ใช่แค่ไม่ตรงตามที่รสชาติที่เราชิมไป แต่ว่าคือแม่งแบบแม่งไม่ใช่น้ำปลาร้าแล้วแม่งเหมือนแบบแม่งน้ำล้างจานอะ เอามาให้แบบเนี้ยแล้วเราทำไงต่อวะถ้าเราจะไม่รับเขาบอกว่าเฮ้ยไม่รับได้ไงก็นี่ตกลงกันแล้ว แล้วจะบอกว่าโรงงานเราไม่ได้มาตรฐานได้ไงเนี่ยโรงงานเรามีใบมาตรฐานนู่นนี่นั่นแต่ในความเป็นจริง คือ แม่งแบบมันมันมันกินไม่ได้อะ อย่างนี้อย่างนี้ในฐานะที่ถ้าเราเป็น พิมรี่พายเราทำยังไงอันนี้เป็นสถานการณ์สมมุตินะว่าแบบเออถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไง มันก็มันก็พูดยากอะ เออแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันควรจะตีกลับ ถ้าเป็นแบบนั้นมันควรจะตีกลับใช่อันนี้อันนี้ผมเข้าใจว่ามันไม่ make sense ตรงที่แบบเออถ้าสมมุติว่าตัวเองบอกว่า รสชาติมันแย่ หรือมันไม่ได้มาตรฐานทำไมไม่ตีกลับ ทำไม เอาของ ไว้ในโรงงานอะไรแบบเนี้ย เอาของไว้ในโกดัง อ่าถ้าเป็นแบบนั้นต้องไปฟ้องสคบเอาใช่ไหม อ่าเออมันก็ make sense ก็คือถ้าสมมุติว่า เราสั่งมาปรากฏว่าของไม่ได้มาตรฐานก็ต้องไปร้องเรียน โผล่อีก โรงงานพลาสติกร้องถูกแม่ค้าออนไลน์ดังเบี้ยวจ่ายเงินกว่าล้านบาท เมื่อวานนี้ อันนี้แม่ค้าออนไลน์ดังนี่คนเดียวกันปะเนี่ย
ครับอ่ะประเด็นร้อนนะครับดราม่าระหว่างโรงงานน้ำปลาร้ากับแม่ค้าคนดังคุณพิมรี่พาย คือคุณพิมรี่พายเนี่ยวันเมื่อคืนออกมาชี้แจงมาไลฟ์ละ เดี๋ยววันนี้จะมีประเด็นของฝั่งโรงงานน้ำปลาออกมาตอบโต้ แต่ว่าล่าสุดมีโรงงานพลาสติกมาอีกฮะ มาร้องเรียนกับทีมข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้ เอาเรื่องของโรงงานน้ำปลาร้าก่อนเกริ่นก่อนนิดนึงที่มาที่ไป คือสืบเนื่องจากเมื่อต้นสัปดาห์ครับ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าแห่งหนึ่งเขาออกมาบอกว่าเขาลงทุนสร้างโรงงานผลิตน้ำปลาร้าให้กับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพรพแต่พอส่งของไป
ก็คือใช้ชื่อตัวย่อนะ แต่ว่า <laughs> รูปรูปก็คือไม่เซ็นเซอร์
กลับไม่จ่ายเงิน พอทวงถามไปก็โดนว่าต่อว่ากลับมาและที่สุดถูกยกเลิกออเดอร์เสียหายอย่างหนักน้ำปลาร้าเนี่ยเสียหายเป็นล้าน เมื่อคืนคุณพิมรี่พายคุณผู้ชมฮะไลฟ์สดชี้แจงเลย บอกว่าไม่เคยเป็นหนี้สินค้าเขาต่างหากที่ไม่ได้คุณภาพแล้วก็โชว์หลักฐานเป็นแชทด้วย
น้ำปลาร้าห้าสิบห้าบาท ไม่ทำสิ่งใดที่เป็นข้อครหาทำอร่อย
กบเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าเปิดใจกับทีมข่าวเราทั้งน้ำตาบอกว่าแชทที่เขาโชว์เนี่ยคือแชทปี
ไม่เหมือน มีสูตรอะไรไม่รู้ ไหนว่า
หกสี่ ก่อนการสั่ง
รถอุปพวกนี้เขารู้ที่พี่เป็นหนี้เขาอยู่เนี่ยเขาที่เขาตามพี่อยู่เนี่ยแต่
ออนไลน์ท่านนี้นะครับมูลค่าประมาณหนึ่งล้านหกแสน
Holy Jesus.